เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในปัจจุบันนะครับ ผมกับนะครับก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้
ทีมบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนก็ทำงานเต็มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ และก็พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันนะคะ
เชิญชวนทุกคนนะคะ ร่วมสนับสนุนทีมแพทย์ของเราค่ะ
ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ผมยังไงขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่นะครับ
อย่างที่ทราบกันนะคะ โควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อคนทั้งโลก
เนื่องจากในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดในปัจจุบัน
ได้รับผลกระทบกันหมดเลยค่ะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งอาชีพที่หอมอยากจะให้กำลังใจนะคะนั่นก็คือบุคลากรการแพทย์
คุณหมอและพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักอยู่ณตอนนี้นะคะ
รวมถึงผู้ป่วยทุกคน ผมขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์และพยาบาลทุกท่าน
ให้สุขภาพดี แข็งแรง ปลอดภัย และผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะ ที่ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อดทนเพื่อพวกเรานะคะ
ครับ
หอมรู้ว่าพวกคุณไม่ไม่มีวันหยุดเลยอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้ให้บุคลากรเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหยุดได้จริงๆ
ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยทุกๆคน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ขอบคุณมากๆค่ะ พวกคุณคือฮีโร่ของพวกเรา
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ไปด้วยกันดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่สู้เพื่อพวกเราค่ะ
เราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน อยากให้รู้ว่าตรงนี้มีกำลังใจมอบให้ค่ะ
ขอให้พพยาบาลหมอสู้ๆกันนะคะ